พ่อยกอันนี้ให้หนูหน่อยดิอันเนี้ย อินเวอร์เตอร์มันหนักยกไม่ไหวเดี๋ยวหลังหลุด เดี๋ยวพ่อยกไปที่ห้องโซลาร์เซลล์ให้หน่อยนะ ฮึบ ยกไม่ได้นะครับต้อง อาศัยพ่อนี่แหละยกเข้ามาเพราะว่ากระดูกหลังผมหัก2ท่อนยังไม่หายนะครับ2 ปีกว่าละ ก็ต้องพึ่งอาศัยพ่อนี่แหละขนาดพ่อผมอายุ70กว่าแล้วนะก็ยังยกของได้นะครับบ้านหลังนี้แกก็ทำของแกเองก็แก๊กก็แก๊กไป อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ผมซื้อมาทดลองเมื่อ น่าจะหลายเดือนแล้วแหละเอาเก็บไว้เราไม่มีทุนที่จะไปซื้อเครื่องใหม่ ก็เอาเครื่องเก่าเก็บที่เราซื้อมาทดลองนะครับจะมาติดตั้งแทน ส่วนยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผม อันนี้ก็มีผู้ช่วยเป็นพ่อผม เพราะกระดูกหลังผมหักไป2ท่อนซี่โครงหัก2ซี่ผ่าตัดสมอง ก็จะไม่เหมือนคนปกติครับทำอะไรก็ต้องอาศัยคนอื่นบางทีก็อึดอัดแต่ก็อยากทำ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งอินเวอร์เตอร์กันนะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็ต้องให้พ่อคอยยกขึ้นบอร์ดให้ผมยึดน็อตนะ ตัวนี้น่าจะหนักประมาณสัก10กว่าโลได้อยู่ ประมาณ 15-16 โลหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง อ่ะอินเวอร์เตอร์นะครับขนาด 6,000 วัตต์ 48 โวลต์ยี่ห้อก็คือ Lux Power เอามาดูใกล้ๆตัวนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณ16 กิโลค่อนข้างหนักอยู่ นั่นแหละ16 กิโลนี่คือผมยกของได้มากสุดเลยนะ5 กิโล คือต้องให้พ่อมาช่วยยกและเดี๋ยวจะให้พ่อช่วยยกขึ้นติดบอร์ดผมจะยึดไว้ตรงนี้นะครับ ยึดไว้ด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินราง ดูหัวผมดิ หัวผมยังรอยผ่าตั้งแต่นี่แล้วเนี่ยอันนี้คือใส่เหล็กอยู่นะครับ ใส่เหล็กเหมือนบานพับประตูไว้ แต่ว่าไม่ต้องผ่าออกแล้วนะจะให้ เนื้อเยื่อของ เขาเรียกอะไร เนื้อเยื่อของกระโหลกอ่ะมันก็จะหุ้มไปเลยกลายเป็นคนเหล็กไปเลยคราวนี้ ถ้าเดินผ่านเครื่องไอ้นี่นะ สนามบินของสัตว์จะลองติ๊ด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  <laughs> หน้าตาก็ดูหล่อนะอันเนี้ยดูหล่ออยู่หล่อเหมือนผมนี่แหละ <laughs> ไม่มีกระชมชมตัวเองอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการยกขึ้นกันครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย nameplate ให้ดู ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปดู nameplate กันนะครับของตัวเครื่อง อ่ะเดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปแล้วไม่ไหวตัวเตี้ย ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งประจำการอยู่บนแท่นแบตแล้วคราวนี้ ตัวเตี้ยเอื้อมไม่ถึงเดี๋ยวเมื่อยมือจะสั่นอ่ะมาดูใกล้ๆกัน น่าจะมองเห็นนะครับ48 โวลต์MPPT เริ่มทำงานที่120 โวลต์จนถึง385 โวลต์ ตัวนี้จะมี MPPT 2 ตัวนะครับแยกกันโดยสิ้นเชิงบ้านใครบ้านมันไง <laughs> 140 แอมป์นะครับผม อันนี้ผมจะต่อแผงอะไรเข้ามาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ให้ดูไปก่อน 6,000 วัตต์ 48 โวลต์ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูไหมอยากดูฝาไหมฝาด้านในเปิดกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการเปิด เวลาก้มอย่างนี้ก็ลำบากลำบากมันปวดหลังทำงานในที่แคบค่อนข้างลำบาก อยากจะตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ <laughs> ไปไหนแล้วน็อตอ่ะ ล่วงไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่เนี่ยน็อตไอ้มันตัวมันเล็กมากสำคัญเลยใส่ปากไว้ซะเดียวมั้ง <laughs> อมไปเลยกันหาย มันรู้สึกว่าจะคายอยู่กี่ตัววะ เอ้า ลืมไปแล้วเนี่ย ไปแล้ว2 3 3ตัว 3ตัวนะ อันนี้ก็ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะวันนั้นซื้อมา test ครั้งเดียว อ่ะโอเคไปดูด้านในกัน เปิดฝาเรียบร้อย เปิดพระอบ พบอะไร พบนางจิ้งจกมันจะหมดนางโมรานะมาดูว่าแบตอันนี้มันจะเป็นเห็นไหมว่า เป็น เขาเรียกหัวกลมอ่ะ หัวกลมสวมเข้าไปทองแดงบวกลบ อันนี้เป็น terminal ส่วนด้านนี้จะมีพัดลม3ตัวนะพัดลม1 2 3เนี่ย3ตัวเห็นไหมแล้วก็ PV input เนี่ยเห็นไหม PV input มันจะมีก็คือ2 string อะ MPPT 2ตัวในเครื่องเดียวแล้วก็ input AC input หมายถึงเอาไฟฟ้าเข้าร่วมแล้วก็ AC output อันนี้ grid คืออะไรวะ grid หมายถึงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเข้านี่เลยเห็นไหมตัวนี้มันจะมีแผ่นกรองอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเข้ามันจะกรอง สักปีนึงหรือว่าเราขยันหน่อยก็สัก3เดือนเอาออกมาเป่า ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำการเดินรางวันนี้ละ ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะได้แค่ไหนก็แค่นั้น วันนี้ก็ น่าจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันตอนนี้ยึดอินเวอร์เตอร์ได้สบายใจแล้วเพราะว่ามีคนยกให้ อย่างที่บอกผมยกเองไม่ได้ทำอะไรมันก็ลำบากอะต้องอาศัยคนอื่นบางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน ก็ทำตามงบนะเพราะว่าเราไม่มีงบที่จะซื้อเครื่องใหม่ไม่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะผมเป็นคนที่แบบชอบอยากรู้อยากเห็น แต่อย่าไปบอกว่าสอนรู้สอนเห็นไม่ใช่นะอยากรู้อยากเห็นก็คือยี่ห้ออันไหนที่ผมนี่แทบแบบอยากจะลองทุกยี่ห้อเลยว่าไหนดีไม่ดีอันนี้เรามาพูดตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่ามีสปอนเซอร์ไปโฆษณาให้ยี่ห้อเขาอันนั้นมันดีนะที่ใช้อยู่มันดีอันไหนดีว่าดีอันไหนไม่ดีก็คือไม่ดีแต่ว่าไม่ดีนี่พูดหลังไมค์นะพูดหน้าไมค์ไม่ได้เดี๋ยวหัวมันจะเป็นแผลอีกซีกหนึ่งโอเคนะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเดินระบบเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูโอเคนะครับผมสวัสดีครับ